สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมารับชมทันข่าวเวลา สิบห้านาฬิกากับพนิดา เขื่อนจินดากันสักครู่ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุการณ์เครนถล่มทับขบวนรถไฟกำหนดรายงานผลภายใน สิบห้า วันนี้ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงพิจารณามาตรฐานด้านความปลอดภัยในงานก่อสร้างและสาเหตุของอุบัติเหตุกรณีเครนก่อสร้างในโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงลำตะคองสีคิ้วและช่วงกุดจิตโคกรวดหล่นทับขบวนรถไฟทั้งนี้ค่ะกำหนดให้รายงานผลการตรวจสอบภายใน สิบห้า วันด้านการรถไฟแห่งประเทศไทยรายงานแนวทางการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเพื่อนำไปพิจารณาคือกรณีผู้เสียชีวิตค่ะจะมอบเงินเยียวยาจำนวนหนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นบาทต่อรายส่วนกรณีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลจนกว่าอาการจะหายและหากมีความเสียหายอื่นๆหรือทรัพย์สินสูญหายให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบยื่นเรื่องต่อการรถไฟเพื่อพิจารณาชดใช้ค่าเสียหายพร้อมทั้งกำหนดมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะเดียวกันอีกในอนาคตส่วนการเคลียร์พื้นที่ขณะนี้ได้ขยับตู้โบกี้ออกจากแนวทางรถไฟเรียบร้อยแล้วและเตรียมรื้อถอนลอนเชอร์ที่เสียหายออกจากพื้นที่และจะดำเนินการซ่อมแซมทางคาดว่าใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน กำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง พร้อมด้วยคณะสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง และเจ้าหน้าที่สัสดีอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจนายเฉลิมพลตื้อตันอายุ ยี่สิบหก ปีซึ่งเป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ที่บ้านพักในหมู่บ้านม่วงน้อยตำบลเกาะคาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางโดยนายเฉลิมพลค่ะป่วยด้วยโรคในกลุ่มอาการ เนฟโรติกจากการสอบถามอาการพบว่าผู้ป่วยยังคงต้องการเข้ารับการรักษาติดตามอาการอย่างต่อเนื่องค่ะที่โรงพยาบาลลานนาจังหวัดเชียงใหม่เป็นประจำทุกเดือนโอกาสนี้ค่ะหน่วยได้มอบถุงยางชีพกองทัพบกและสิ่งของสนับสนุนจากกฟผ.แม่แม่เมาะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนพร้อมบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่เพื่อสานต่อพระมหากรุณาธิคุณให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสะท้อนความห่วงใยของกองทัพบกที่เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนในทุกโอกาส
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหื ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจโอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
คุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับทันข่าวในช่วงนี้แล้ว กลับมารับชมทันข่าวได้อีกครั้งในเวลา สิบหกนาฬิกาในช่วงนี้สวัสดีค่ะ